เดินเล่น
ตามแองเจิลไปเลย
เดินเล่นเหรอ
อ๋อถามน้องบอสเหรอคะ
อันนี้แหละคะ
ศาลาหยินหยางค่ะ
ยินหยาง
ขอให้มีสุขภาพดีๆ
อ่ะไปขอให้สุขภาพด
ตลอีดปีแข็งแรง
ๆอืม สุขภาพดีๆแข็งแรง <laughs> สงสารธนบัตรสงสารบอสจังเลยอ่ะ
ตลก
ไม่เป็นไร
ไปแล้วก็หันหน้ามา
ไปยืนตรงภาษาจีนตรงกลางอธิษฐานให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง หรือว่าถ้าเกิดเราแข็งแรงอยู่แล้วก็ขอให้สุขภาพคนในบ้านแข็งแรง
ยิงกี่คนก็ได้เหรอคะ
อืมยืนได้
อ่ะยิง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  ฮะ
จะแบ่งอายุกับคนอื่น
อะไรนะ ต่อแถว ต้องตรงนี้เหรอ
ไม่อยากทายวันเดียวกันอยากกินกัน
ต้องตัวหนังสือเหรอ
อ่ะ เชิญแบงค์เถอะครับ
ต้องตัวหนังสืออะ ต้องตัวหนังสือ ต้องบอกบอสล่าหนึ่งนิดหนึ่ง
หืม เขาง่วงเขา อยากให้เขานอนสักงีบหนึ่ง
ไม่นอน
ฮะ
ไม่นอนเลย
จริงเหรอ
ใช่ว่า ออกมาได้แล้วเข้าไปเกาะอีก
ลืม ลืมข้อหนึ่งบอลเข้าไปยัง
อ๋อเหรอ
ไอ้เข้าไปยัง แกเข้าไปก่อนยัง
ฮะ
อะไรนะ
ได้ลูก
พูดเด็กยุคใหม่สมัยเนี้ยเขาต้องมีภูมิกันใช่น้องที่ภูมิ ถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีอ่ะ
เชย
เชยตกยุคแล้ว
ไม่ตกยุคเหรอ
สีสวยด้วย บอลไทยกับ บอสกับพี่บู้หน่อยดิสีสวยดิ
ได้ฮะเกลือครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ให้เรามายืนสีสวยดี
เป็นสีไงสามสี
สามนี่บูดาเปสต์อะ
เป็น
อันนี้เขาชอบ colorful
บอลไม่เป็นแต่พี่แบบเป็น
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
บูดาเปสต์
ยัง ได้เบ
บูดาเปสต์
คิดหน่อยเด็ก
เอาชมพูไว้กลาง
เอาบูดาเปสต์ร้องเพลงไงวะ
อ๋อเออต้องแบบ แดงเขียวเหลือง
เอาเร็วใกล้ๆกันนิดนึงเดขยับบอล เอ้ยเริ่มถูก เร็ว
ระหว่างไม่เห็นข้างหลัง
เฮ้ยมีเพลงอะไรบ้างวะไม่ใช่ ไปบอสไปไหว้สุขภาพแข็งแรง
มิ้มมิ้มฝากมิ้มขอยัง
พี่ขอแล้วแต่ไม่ได้ปาก
อ่า
มีการแทกออกอ่ะ
กลัวไหม ให้พี่ภูสักรูปดิเฮ้ยหน่อยนึงนะ
มาครับ
มาด้วยอ่ะ
หนึ่งสอง
เออ
นี่รูปแรกเลย
จริงเหรอโอ้จำได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ ร้อนนี่ลูก
รูปอะไร
จะได้แข่งเหมือนงาใหญ่เหมือนงวง
อะไรเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่พีท
แล้วผู้หญิงรูปได้ไหม
อย่าอย่าอย่า
อ๋อ
ผู้หญิงก็คง
สองข้างสองข้างพอแล้วพอแล้ว
รูปเยอะละ
ไม่เป็นไรแต่รู้จริงเหรอ
ไม่รูปสองข้างรูปก็ไม่ครบ
รูปงากับรูปงวงจะได้แข่งเหมือนงาใหญ่เหมือนงวง
แล้วคุณไปรูปทำไมอ่ะ
เน้นมาก
ครูรูปทำไม
รูปแล้วมา
รูปใหญ่อ๋อเดี๋ยวมันจะใส่กางเกงไม่ได้ลูก
ใส่นั่นดิ
แล้วเนี่ย
ขาได้แข็งแรง
ให้ขาแข็งแรง ขาจะได้แข็งแรงเออใช้ขาด้วยนะ
ได้แข็งแรง
จะได้ทำอะไรล่องว่องไวเหมือนขาม้าอันนี้
บอสอย่าขึ้นแล้ว
ฮะ
อย่าขึ้นบันได
เออใช่
เนี่ยเนี่ย
ชุบไปดู
นั่งนั่งแบบเขาก็ดี ใช่เท่มากเลย
เข้ามา
นี่ไปแปะคอตรงไหน
ก็ต้อง
ของบอสได้ปะ
บ้าอะไร และน่ารักมาคู จะรู้สึกดูดู เอ้ย ทุกวันทุกวัน
รูปทุกอย่างที่ขวางนะ
ว้าว ชอบเล่น
อย่าอย่านี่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 เกิน
รูปทุกอย่างที่ขวางนะ
บอสอย่าขวางนะเดี๋ยวโดนลูก
รูปแหละแต่หน่อยดิ ดมดมได้นะ
แต่ละคน
ฉันกำลังจะหายใจไม่ไหว โอ้โอ้ โอ้โอ้
นี่พยายามกระตุ้นตัวเองอยู่ใช่ป่ะ พยายาม
ใจมันหาละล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 ายไปกับเธอ เธอใจอย่างเงี้ย ไอ้ที่สีเข้มๆนี่คือเขาลูบกันใช่ไหม
นี่รูปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็จะตอนสีตกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
ไปไหว้ตรงเท้าเจ้าแม่กวนอิม
ไหว้เหรอคะ ไปกราบเฉย
ที่เล็กมีไหมคะ
แต่เหรอคะ
แต่ปลายเท้าอาจจะได้เป็นสิริมงคล
อ๋อ
ให้สมหวังไงที่ขอไป
แตะปลายเท้าปิดทอง
แบ่งกันก็ได้ค่ะพี่น้ำฝน ไหว้แล้วค่ะเดี๋ยวต่อน้ำร้อน เปล่าค่ะข้างมันไปไม่ได้แล้วมันแตะ แผ่นนึงก็ได้
มีเหลือนะเอาไหม ยังมีเหลืออีกอะ แม่แม่มาเพิ่มไหมแม่ ติดหลายๆเล็บ ติดห้าได้ไหมเหรอลูก
มันติดได้
ติดได้แล้วรูปด้วยติดแล้วรูปด้วย แล้วรูปด้วยรูปรูปที่ที่รูปด้วยรูปรูปเล็บด้วย
มันเยอะเกิน
ก็จะต้องติดแล้ว เขารออยู่ อันเดียวแล้วรูปด้วยรูปด้วยรูปรูปทั้งสองไม่รูปอย่างนี้ไม่ใช่แตะ บอสรูปไม่ใช่แตะ แตะแตะแตะ
มีใครเอาไหม
ใครเอาบ้างไหม มีเพียบเลย
เฮ้ยติดแล้วอ่ะเต็ม
เอาไง
มันมันไปออกไม่ได้เดี๋ยวเอาทิชชู่
ล้อมันติดปากเหรอ
พูดเป็นเงินเป็นทอง
ได้หมดแล้ว ไม่เป็นไรคืนคืนมาตอกไป
ปากเป็นเงินเป็นทอง ตาย
ไม่มีทิชชู่
คุณค่ะ
เอาให้แปะใช่ไหม
หน้าหน้าท้อง เป็นผมเลยอ่ะ ป๊าป๋าขอบคุณค่ะ
ขอไปห้องน้ำปะ
ไปห้องน้ำ
โอ้ยเอาไงดีเนี่ย
ไปละไปห้องน้ำไง
อย่าขาดตอน
จริงป่ะ
ความจริง ไม่ทิ้ง
ต้อง ที่ต้องลา
ครับฉันคงไม่
เธอ ที่เธอไป โอ้โหชาเท่มากอ่ะ โอ้อ้าวไอ้หนู
เดี๋ยวเราเป็นคนไทย
อะไรนะ
หมดเวลาแล้ว เธอคงต้องไป
ร้องแต่เพลงนี้
แต่สิ่งที่เหลือในใจ
ในใจ
อุ้ยตายแล้วพระเจ้า
ยังอยู่
ว่า ท้องติด
ดีจะได้ถ่ายรูปเป็นเงินเป็นทอง
ความคิดถึ งที่เธอ
รูปบอสเนี่ยนะเป็นเงินเป็นทองได้
นั้นไม่
<laughs> เอาไปขายไง
รู้
บ้า
พูดไม่ได้
ว้าว
ว้าว
อะไรเหรอ
อะไรเนี่ยผู้ชายเต็มเลยไงว้าว
ดูกล้าม ถ้าบอสบึกขนาดนั้นเลย
<laughs> เขา
บ๊อบเราให้บอสไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเถอะ
พี่คือแบบว่า
เราไปขี้แล้วนะ
<laughs> อย่าจัดโอ้ no dog
ตรงไหน อะน้องเป็น
เขาห้ามมา
ที่มาช้าไปเมื่อกี้ผู้ชายแก้ผ้าอาบน้ำ
อาบน้ำใส่กางเกงในตัวเดียวอ่ะ
นี่หรอ
พี่ปิ่นยืนมองนานมาก
เสียใจว่ะ เสียใจที่สุด
ทำท่าเสียดายเลยแบบตื่นนอนเพลงนั้นนะ
ตื่นนอนเพลงไหน
เพลง พุ่มพวงอ่ะ
I don't want you to do do do
เสียดาย
แรง
จัง
บอสเล่นเครื่องเล่นไหม
เออน่าสนใจ
นะ จะนั่งจริงอ่ะ
เล่นเครื่องเล่นไหม นั่งแข่งกับน้องเขา
เหมือนเขาดิน
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารัก
จับตูดเป็ด
จับตัวด้วยดูตูดเป็ด ลองนั่งเด้บอส
มันไม่เขย่า
พี่กันปะ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
อันนี้ผมชอบมาก เสียตังค์เนี่ย ไม่เสีย
เหนื่อยเนาะอ๋อนี่ไงที่อาบน้ำที่เขาบอก
เอาห้องน้ำ
ห้องน้ำผู้ชาย
นี่ครับข้างหลัง เดินเลี้ยวเข้าไป พี่จะเข้าห้องคนพิการนี่แหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะพี่พิการอยู่ตอนนี้
เขาต้องมีฟรีให้ในทุกที่ที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
เออ ใช่
ถูกปะ
ใช่
ฉะนั้นวัดต่อไปก็ต้องมี
เออดีเนาะ
เนาะเมืองไทย
I don't want you เมืองไทยวัดไม่มี
เออ
Wi-Fi หรอก
อืม
ถ้าคนนี้เขาดูรีบๆเนาะ
เนาะ
จะรีบไปไหนเอาขึ้นรถขึ้นรถกลับ
เขารีบควรจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะว่าคนจะรอ
เราดีนะเนี่ยมาคันแรกเลยไม่งั้นคนเยอะ
ไม่งั้นรอคิวยาวอ่ะ
วัน นั้น ฉันไม่เคยในทาง
ไป ไปฝึกเพลงเกือบ
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน
แล้วก็บอกว่าร้อง
จะจะจะไม่ควรกลับมา
ร้องให้
ตามมาแล้ว
ทำให้ ฟื้นขึ้นมา
Sorry
ได้ไหม
อ่ะ ไม่ต้องรูปเลยนะ
โดนเหล็กไม่หยอดตรงกลาง
ยอดเหรอ
หาเงินได้เยอะๆให้คนเยอะ
บอลเคยมาโลบยัง
ทำงานเยอะ
เก็บเงินเก็บทองอยู่ตอนนี้จะว่าเก็บเงินเก็บทองว่าคืนนี้จะไม่กินอย่างเดียวจะไม่มีขาย
เฮ้ยต้องกิ้งหรือเปล่า รูหัว
ครับจะไม่มีจะไม่มี
กินอย่างเดียวไม่มีขาย
ครับจะไม่มีดู
ไม่มี
ไม่มีรูทวาร
ตัวนู้นได้ไหม
ด้วยด้วย
รูปทั้งตัวใช่ไหม เหมือนอบกอดไงไม่รู้ว่าบอส เหมือนอบกอดมา
แล้วทำงี้ดิ ทำงี้ กิ้งกิ้ง
กิ้งอย่างนี้อย่างนี้
กิ้ง
กิ้งออกมากิ้ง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 ออกมา
พยายามให้มันมาหา
กิ้งกิ้งออกมา อย่ากิ้งเข้าไปกิ้งออกมายังไงก็ได้อ่ะ
บอสหมุนหมุน
หมุนออกหมุนหมุนออก
หมุนไป ถูก
เขาหมุนเข้าหาตัว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เสียงเซ็กซี่มากอ่ะ
ขอด้วยนะ
อันนี้ขอให้
ขอให้สิ่งดีๆเข้าตัว ขอให้มีเงินทองเข้าตัวมีงานเข้า
จะแงะออกมาเลยเหรอลูก
เยอะ
ร้อนนะ
ร้อนมาก
ไม่ร้อน